มาแล้วกับรถอีโคคาร์ราคาดีอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้บอกเลยว่าโคตรว้าวเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆ กับ Toyota Yaris 1.2 ตัว E ปี 14.15 ฟรีดาวน์ได้เลยนะ คันนี้ย้ำว่าฟรีดาวน์ได้ผ่อนเริ่มต้นใน rate ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เครดิตไม่มีปัญหาค่ะรีบเลยนะคะ ช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง วันนี้มาอัปเดตสภาพแรกรับเข้าของเขากันให้นะคะ บอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะคะ ไมล์ใช้งานเพียงแค่ 130,000 กิโลเมตรเท่านั้น เฉลี่ยนะ ปีหนึ่งประมาณ 13,000 กิโลเท่านั้น ใครอยากได้นะ รถสภาพดีๆ สภาพสวยๆ ไมล์น้อยๆนะคะ ต้องจัดเลยกับคันนี้ 1.2 ตัว E นะคะ ภายในบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้านะคะ สีดำคุมโทนทั้งคันนะคะ แผงประตูนี่บอกเลยว่าว้าวสุดนะคะ ไม่มีช้ำเลย นี่คือสภาพแรกรับเข้ายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้น เบาะยังไม่ได้สปาล้างก็ยังไม่ได้ล้าง แต่เห็นไหมคะสวยมากๆนะคะ คันนี้กุญแจได้เป็นกุญแจรีโมทแล้วเรียบร้อยค่ะ ปรับกระจกนะคะ มองข้างได้นะคะ โดยระบบไฟฟ้าเลย ด้านห้องผู้โดยสารนะคะ สภาพสวยสภาพดีสภาพว้าวโครงสร้างนี่บอกเลยไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำใครอยากได้คันนี้นะคะ ติดต่อเข้ามานะคะ ขอรายได้ 10,000 ขึ้นไปนะคะ ออกได้ทุกอาชีพ คันนี้ได้เป็นรุ่นแบบ 5 ประตูนะคะ พับเบาะได้ด้วยนะคะ ระบบในตัวรถเป็นระบบทุกอย่างปรับกระจกไฟฟ้าได้ทั้งหมดนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกให้นะคะ ใครอยากได้ทักแชทและ add ไลน์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะคะ เจอกันในคลิปเต็ม บอกเลยว่าคันนี้มีเพียงหนึ่งคันฟรีดาวน์ได้ออกได้ทุกอาชีพ ใครไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่จบแน่ ทักเข้ามาได้เลย เจอกันในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เจอกับเซลล์อิ๋วเพชรยนต์อีกแล้วนะคะ มาอัปเดตรถราคาดีราคาเบาผ่อนเริ่มต้น ใน rate แค่ 4 ใบเทาเท่านั้นเองนะคะ มองหารถใช้งานนะคะ ใกล้หน้าฝนแล้วนะคะ เข้าหน้าร้อนใกล้หน้าฝนอากาศแบบนี้นะคะ ไม่เหมาะกับการขับมอไซค์นะ วันนี้มาอัปเดตรถสวยสภาพดีราคาดีราคาเบากับรถอีโคคาร์นะคะ กับตัว Yaris 1.2 ตัว E ปี 2014-2015 สีบรอนซ์เงินสวยๆของเรา มาอัปเดตสภาพแรกเข้า ใครที่กำลังมองหาหรือกำลังจะหารถเพิ่มเติม หรือหารถให้กับคนในครอบครัวลูกหลานของเรานะคะ แต่อยากได้budget แบบประหยัดประหยัดได้รถราคาดีได้รถเกรด A นะคะ รีบเลยค่ะ ติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยกับช่องทางที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ เบอร์ที่ให้ไว้ค่ะ ทวนเบอร์อีกทีนะคะ 0987067324 เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยค่ะ save เบอร์ลงในเครื่องนะคะไลน์ขึ้นนะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คันนี้ไม่ยากเลยเอกสารบอกเลยว่าง่ายมากๆ ซื้อท่านเดียวนะคะ รายได้ 10,000 ขึ้นไป ซื้อท่านเดียวไม่ติดปัญหาแบ็คลิสบูโรนะคะ รีบทักเข้ามาได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ได้ 100%ยอดจัดนะคะ ใครที่กำลังมองหารถใช้งานรถสภาพสวยๆ ชอบรถอีโคคาร์นะคะ อยากได้รถเก๋งนะคะ รถคันนี้นั่งได้ 5 คนเลยนะคะ พับเบาะได้ด้วยนะคะ ออกห้างป้ายแดงบอกเลยคันนี้มี 6-7 แสน อยู่กับเราตอนนี้เหลือเพียง 259,000 บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในเรทเพียงประมาณ 4,000 กว่าบาทนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังบอกว่าโอ้ยกำลังหารถเลยกดติดตามช่องอีกไว้ด้วยนะคะช่องนี้มีแต่รถสวยๆมีแต่รถราคาถูกนะคะมีแต่รถเกรด A นะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังแบบว่าโอ้โหตัดสินใจอยู่คันนี้ขอให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเดี๋ยววันนี้อิ๋วจะมาอัปเดตในส่วนของสภาพตัวรถกันให้ชมนะว่าเป็นยังไงกันบ้างเริ่มต้นจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าค่ะเริ่มต้นเลยจากสีตัวรถนะคะเห็นไหมเห็นด้านบนไหมคะอิ๋วให้เห็นหลังคาแบบนี้เลยกับตัวสีรถนะคะเหลี่ยมสีบอกเลยว่าชัดมากๆไม่มีรอยลักยิ้มใดๆทั้งสิ้นฝากระโปรงเดิมแน่นอน 100% การันตีโครงสร้างนะคะไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาคันนี้ไม่มีชำรุดสูญหายนะในส่วนของตัวเล่มทะเบียนนะคะเล่มทุกคันอยู่ที่นี่กับเราหมดซื้อมาด้วยเงินสดนะคะหรือใครที่โอ้โหบอกว่าเจอและชอบและต้องการอยากจะมาชมในส่วนของตัวรถนะคะอยู่ใกล้บริษัทเพชรยนต์ไหมนะคะมาได้เลยค่ะกับที่นะคะถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพมหานครติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยเข้ามาถามหาเซลล์อิ๋วได้เปิดทุกวันทำการนะคะทำการทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหรือใครไม่สะดวกค่ะจะมาหลังจากนั้นติดต่อหาเซลล์อิ๋วได้เลยอยู่บริการให้ได้นะคะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรหรือเจ้าหน้าที่นะคะไปหาพี่ได้เลยหากพี่อยู่ต่างจังหวัดนะคะในส่วนของการทำสัญญาไม่ต้องห่วงเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านนะคะเราล็อกรถจองรถออนไลน์เข้าบริษัทได้เลยนะคะล็อกคันนี้ไว้นะคะจัดการเรื่องเอกสารให้ไม่มีปัญหาเครดิตแบล็คลิสต์บูโรออกได้ทุกอาชีพนะคะไม่มีแบบว่า ติดคืนรถหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือเคยคืนไปแล้วนะคะเคลียร์ไปแล้วเกิน3ปีอันนี้ก็ออกได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นอย่าคิดไปเองนะคะอย่าคิดไปเองว่าเราอาจจะซื้อไม่ได้ลองเข้ามาสอบถามกันก่อนดีกว่านะคะไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรลูกค้าต่างจังหวัดรถสไลด์บริการให้ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะฉะนั้นไปที่ไหนไม่จบมาที่นี่มีโอกาสจบสูงมากๆเพราะเรามีนะคะสถาบันการเงินมากกว่า10สถาบันนะคะเอาต่อด้วยในส่วนของด้านหน้านะคะในส่วนของตัวไฟคันนี้นะคะดูในส่วนของไฟนะคะนี่ย้ำนะคะว่าเป็นสภาพแรกเข้านะคะยังไม่ได้สปายังไม่ได้เก็บสียังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ทำอะไรเลยตัวไฟยังใสอยู่เลยนะคะในส่วนของตัวโคมยังใส่ได้หลอดแบบฮาโลเจนคันนี้นะคะด้านล่างนะคะมีนะคะเบ้าสำหรับสำรองไว้เผื่อใครจะไปติดไฟตัดหมอกใส่ให้เนาะกระจังหน้าเดิมๆเลยนะคะตัวแผงไม่มีหักเลยนะโลโก้เดิมๆแท้ๆนะคะติดฟิล์มใช้งานยังใช้ได้ยาวๆเลยนะคะใช้งานตัวฟิล์มได้มารอบคันเลยคันนี้ไม่ต้องไปห่วงนะคะในส่วนของตัวกระจกค่ะ ตัวกระจกของเรานะคะนี่นะคะคันนี้ปรับระดับสายตานะคะด้วยระบบไฟฟ้าควบคุมได้โดยแผงด้านในได้นะคะไม่ต้องห่วงรอยต่อระหว่างกันชนค่ะเห็นไหมแนบชิดสนิทเลยนะคะไม่มีดุ้งไม่มีอ้าใดๆทั้งสิ้นตัวยางได้ยางขอบ15คันนี้เป็นล้อกระทะฝาครอบนะคะได้ยางขอบ15ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตัวยางนะคะ ตัวยางเป็นยังไงบ้าง ตัวยางดอกยางยังลึกๆอยู่เลยนะคะ ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะคันนี้ไม่ต้องห่วงเลยสภาพดีสภาพสวยนะคะ ถ้ายางเนี่ยตรวจสอบว่ามีการเสื่อมเดี๋ยวจัดให้เปลี่ยนใหม่ให้เลย4เส้นนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ตัวซุ้มล้อค่ะ นะคะ ไม่มีในส่วนของรอยเบียดนะ แล้วก็ไม่มีในส่วนของตัวเขาเรียกว่าอะไรนะรอยลักยิ้มเนาะรอยบุบรอยเบี้ยวใดๆช่วงล่างนี่ไม่ต้องห่วงค่ะ ไม่มีปีนฟุตบาทมาแน่นอนคันนี้ให้เห็นกันลึกๆแบบนี้เลย นี่ สวยว้าวคุ้มค่าแน่นอนคันนี้ไม่ช้ำเลยนะ แทบจะไม่ช้ำเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของสภาพด้านในตัวรถนะคะ ให้เห็นสภาพรอบคันแบบนี้ซ้ายขวาหน้าหลังนะคะ ไม่มีดุ้งนะคะ ไม่มีเบียดนะคะ ไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นในส่วนของตัวไฟเห็นไหมเดี๋ยวอิ๋วจะอ้อมเข้านะคะ ในส่วนของด้านในสภาพตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ติดฟิล์มมาให้รอบคันคันนี้ฟิล์มความเข้มน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 นะคะ 60 รอบคันนะคะ ตัวกระจกบานแท้ของ Toyota โลโก้ยังอยู่เลยนี่ ตัวเม็ดอาร์คของแผงประตูค่ะอยู่ครบนะคะ หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยประแจไขแผงประตูด้านในนะคะ คุมโทนสีดำทั้งหมดยาริสตัวนี้อยู่ชอบตรงที่ด้านในนะคะ ดูแบบดูดุๆนะคะดูดุๆเป็นสีดำเลยนะคะ แล้วก็เสา A ค่ะ หัวน็อตนะคะ สีเดียวกันกับตัวรถไม่มีขยับเลยนะคะ ด้านข้าง ในส่วนของตัวด้านข้างค่ะ โลโก้ทุกอย่างเนี่ยออกจากโรงงานนะคะเดิมๆอยู่ครบเลยนะคะ หัวน็อตนี่ไม่ได้ขยับเลยนะคะ สติกเกอร์คำเตือนมอก.ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ มาถึงตรงนี้เลยนี่ ซิลิโคนไม่มีดึงเม็ดอาร์คนี่บอกเลยว่าเดิม 100% นะคะ เดิม 100% เลย แล้วเดี๋ยวจะเข้าไปชมในส่วนของด้านในตัวรถกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง คันนี้นะคะ กุญแจนะคะ กุญแจเป็นแบบรีโมทค่ะนะคะ กุญแจเป็นแบบรีโมทสตาร์ทให้เห็นเลยอะสตาร์ทหนึ่งทีเครื่องดีเครื่องเดิมแน่นอน ติดนะคะแอร์เย็น 100% นะคะขออนุญาตนะคะ ปรับเบาะนิดนึง พวงมาลัยนะคะ เห็นไหมพวงมาลัยแบบ3ก้านนะคะ เป็นพวงมาลัย power นะ พวงมาลัย power นะคะ คันนี้คอนโซลสะอาดค่ะ ระบบนะคะ เครื่องเสียงเป็นแบบ CD นะคะ เป็นแบบ CD เชื่อมต่อ USB ได้นะคะ หน้าจอนี่ ใช้งาน 130,000 กิโลนะคะ ไมล์แท้ๆเลยนะคะ ไม่ได้กรอนะ กลับมามายังไงเราให้ไปอย่างนั้นนะคะ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มาจากโรงงานนะคะ ตัวเบรกมือค่ะเป็นก้านนะคะ แล้วก็ปรับนะคะในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์ manual เนาะ ปรับแบบ manual อุ้ยแอร์เย็นมากนะคะ ตัวเบาะค่ะ เบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ เดิมๆนะคะ มาจากโรงงานเลยคันนี้เดี๋ยวเราต้องมีการนำเบาะไปสปาทำความสะอาดให้มันสวยนะคะ ให้ดูกลิ่นใหม่ให้กลิ่นเดิมหายไปเลยนะคะ เหมือนได้รถใหม่ไปใช้งานในราคาดี 259 259,000 เท่านั้นนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยคันนี้ฟรีดาวน์ได้จริงๆนะคะ ถ้าลูกค้านะคะ ไม่ติดปัญหาแบงก์ดิบูโรนะคะ มีรายได้มีที่มาที่ไปเนาะเอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ไม่ติดเลย เดี๋ยวจัดให้เลยไม่ใช้เงินสักบาทเดี๋ยวอิ๋วทำให้นะคะ มาเลยนะคะ ไม่มีหลอกไม่มีจกตานะคะ ถ้าชอบคันนี้แล้วติดต่อเข้ามานะคะ กดติดตามนะคะ กด subscribe กดแจ้งเตือนในช่องไว้นะคะ เวลาอยู่อัปเดตรถสวยๆรถเกรด A เนี่ย พี่จะได้ไม่พลาดนะคะจะได้ทันเขาเนาะเพราะว่ารถแบบนี้มาไวไปไวอ่ะอ้อมมาด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไงคันนี้5ประตูนะคะตัว E นะคะโลโก้ ตัวอักษรอยู่ครบเรียงเส้นสวยๆทุกอย่างป้ายทะเบียนป้ายนี้เลยนะคะตัวไฟด้านข้างไม่มีแตกไม่มีร้าวนะอ่ะนี่ ดูสภาพ ให้ดูสภาพแบบนี้บอกเลยว่านะคะฝาท้ายนะเดิมเดิมแน่นอน 100% นะคะไม่มีรอยไขไม่มีใดๆเลยสวยมากนะคะน็อตเดิม ไม่ขยับนี่ ถ้าปรับสภาพออกมานะเก็บงานรายละเอียดให้แบบเรียบร้อยกว่านี้นะบอกเลยว่าว้าวเลยคันนี้บอกเลยว่าว้าวเลยนะ โอ้โหผ่อนถูกกับมอไซค์อยู่ว่าโอเคอยู่นะเดี๋ยวมาดูในส่วนของอุปกรณ์เครื่องมือยางอะไหล่นี่มียางอะไหล่นะคะมีถุงเครื่องมือให้ครบเลยนะคะดูลงไปด้านล่างนะคะคันนี้ไม่มีจมน้ำมาแน่นอนค่ะ ไม่มีแช่น้ำมาแน่นอนคันนี้นะคะยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเนาะนะคะมีคราบสกปรกตามการใช้งานอันนี้ก็ต้องแจ้งตรงๆเลยนะคะเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของสภาพด้านหน้าห้องเครื่องยนต์นี่คือสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟังเสียงให้เห็นอยู่เห็นไหมนี่สภาพนี่คือแรกรับเข้านะยังไม่ได้ทำอะไรเพราะที่เนี่ยเน้นเลยต้องเป็นรถเกรด A นะคะแล้วก็ต้องเป็นรถที่โครงสร้างเนี่ยเดิมนะเพราะว่าเรามีแนบท้ายในสัญญาการซื้อขายนะคะถ้าตรวจเจอนะคะว่ารถมีการพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำมาเรานะคะรับผิดชอบเลยลูกค้าเอารถมาจอดเลยนะคะรถที่เนี่ยไม่ต้องห่วงซื้อไปสบายใจใช้งานได้ยาวๆอ่ะมาชมในส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์ต่อกันเลยจ้า มาต่อด้วยส่วนของด้านหน้าสภาพห้องเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างบอกเลยสภาพดีสภาพเดิมสภาพว้าวแน่นอน 100% นี่คือสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ได้ยินเสียงกันเลยนะ ว้าวไหมคะ ฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน 100% ค่ะร่องรอยการใช้งานตามสภาพนะคะตามปีเลยนะคะแผ่นกันความร้อนอยู่ครบค่ะแบตเตอรี่นะคะเปลี่ยนใหม่ให้นะคะถ้าเช็คแล้วบอกแล้วว่ามันต้องเปลี่ยนเราเปลี่ยนใหม่ให้โครงสร้างด้านข้างนะคะเม็ดอาร์คอยู่ครบไม่มีเข้าข้างมานะคะสติกเกอร์มอก.การรับประกันทุกอย่างอยู่ครบนะคะนี่ให้เห็นชัดๆแบบนี้เลยหัวน็อตไม่มีรอยประแจค่ะเดิมๆเลยคันนี้ตัวเครื่องยนต์ไม่มียกไม่มีเปลี่ยนนะคะคานไม่มีตัดไม่มีแต่งนะคะไม่มีคราบของเหลวไหลเยิ้มใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็นะคะแต้มสีจากโรงงานก็อยู่ครบเลยคันนี้เพราะฉะนั้นใครอยากได้นะรีบเลยนะคะคันนี้เน้นย้ำออกได้ทุกอาชีพรายได้ 10,000 ขึ้นไปค่ะนะคะออกได้เลยนะคะไม่ติดแบล็คลิสต์บูโรนะคะซื้อที่ไหนก็ได้นะคะลูกค้าอยู่จังหวัดไหนซื้อได้ทั้งหมดรถสไลด์มีบริการติดต่อมาหาเซลล์อิ๋วได้เลยกดติดตามช่องนี้ไว้ได้นะคะกดแจ้งเตือนด้วยนะคะกด subscribe นะคะแล้วก็ใครที่บอกว่าโหคันนี้ว้าวแล้วนะคะทักเข้ามาสอบถามหรือโทรเข้ามาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงนะคะไม่ต้องเกรงใจเพราะฉะนั้นรถสวยคุณภาพดีรถเกรด A ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นในลีดเพียง 4,000 นะคะต้องเซลล์อิ๋วเท่านั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอบคุณที่รับชมนะคะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ